ครับ เซฟเคยพูดถึงเงิน400,000ไงตอนนั้นเราเลยไม่เชื่อ เงิน400,000อะไรเนาะไม่รู้ครับ พวกเราก็มโนไปทั่วคิดตามจนเหนื่อย ไม่คิดตามเขาอีก <laughs> อีเต้กับผมนี่บอกได้เลยนะครับ ได้แค่เห่าแค่นั้นแหละคืออย่างนี้นะ หมา ถ้ามันไม่เห่ามันก็จะเสียชาติหมานะครับเราเป็นคนก็ยืนให้หมามันเห่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าหมาไม่เห่าเรานี่ก็จะเสียชาติคนเด้ ใช่ไหม ลองเดินไปใกล้ๆสิถ้าเราไม่ได้เลี้ยงหมาตัวนั้นนะมันเห่าเรา คืออิสระถึงไม่หล่อแต่ก็เรียกนะเลือกไม่ใช่เรียก จะเมียงขนาดไหนนี่ฮะ ไม่ต้องเมียงขนาดนั้นก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่ากำลังทานข้าวพอดีอะไรจานิตยา AAS เป็นอะไรคะพี่อิดเป็นอะไรเหรอเชื่อใครไม่เชื่อไม่เชื่ออีเต้ต้องเอา100หารนะคะ100หรือพันฮะ100หรือพันหาร พี่น้อยสวัสดีครับนัทชิชาเลยจ้ะ เงินป้าอยู่อเมริกาว่าโอนให้ทนายรูปหล่อไงโอ้ ไม่ไปสนใจนะครับ คำพูดน่ะ ถ้าเราไม่เห็น อย่างการโอนเงินเนี่ยถ้าเราเห็นสลิปเราก็ต้องเชื่อนะ ถ้าเราไม่เห็นสลิปเราก็อย่าไปเชื่อครับ คำพูดใครก็พูดได้นะ จริงๆผมไม่สนใจหรอกไม่สนใจใครทั้งนั้นจะพูดจริงพูด ไม่จริงนะผมไม่สนหรอก มันไม่เกี่ยวกับผม ทุกวันนี้นะ เหมือนเอางี้นะผมจะยกตัวอย่างให้เรื่องนึงนะ ที่เป็นเรื่องเป็นราวก็อยู่ทุกวันนี้ซึ่งอย่างนี้นะ ลุงพล โดนคนอื่นด่าคนอื่นว่าลุงพลเสียหาย แล้วเรารักลุงพล เราไปด่าไปว่าคนอื่นไปด่าไปว่าไอ้คนที่มันด่าว่าลุงพล มันเสียหายไอ้คนที่ด่าว่าลุงพลมันเสียหาย เรา ไม่ใช่ผู้เสียหายผู้เสียหายคือลุงพล พอเวลามันฟ้องเรามันไม่ได้ฟ้องลุงพล นี่มันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีหลายๆคนนะที่ มีคนไปด่าว่าไอ้คนโน้นแต่ว่าเรามาด่าเขาแทน มาด่าไอ้คนพูดแทน ซึ่งเราไม่ใช่ผู้เสียหายแล้วสุดท้ายเราก็โดนหมายศาล มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้เราต้อง รับรู้ถึงสัจธรรมข้อนี้นะครับเอาจริงๆเราลองรับรู้ถึงสัจธรรมข้อนี้ ถ้าใครเสียหายคนนั้นต้องเป็นคนกระทำ คนนั้นต้องเป็นคน แจ้งความหรือ เขาเรียกอะไรอ่ะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองนะไม่ใช่ว่าเขาเสียหายแต่เราอ่ะไปปกป้องสิทธิ์ให้เขา แต่ว่าไม่ได้ปกป้องทางกฎหมายไปปกป้องทางลมปาก พอปกป้องทางลมปากเพราะไอ้คนที่ถูกปกป้อง มันก็เสียหายคราวนี้ เราก็ได้รับ นั่นแหละครับรับก็หมาย มันเป็นปกติมันเป็นเรื่องธรรมดานะถ้าเราไม่ใช่ผู้เสียหายแต่เราไปปกป้องคนอื่น ไปปกป้องคนที่เสียหาย ต่อไปเราก็จะได้รับ cover เป็นจำเลยนะเราก็กลายเป็นจำเลย แต่ว่าจะเป็นจำเลยเต็มร้อยก็ต้องได้ขึ้นพิจารณาแต่ถ้าเป็นจำเลยไม่เต็มร้อยก็คือตกลงกันต่อหน้าบัลลังก์ อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง ฟังให้ดีๆคิดให้ดีๆนะ ใครเสียหาย ไม่ใช่ว่าพอเราไม่ใช่เป็นผู้เสียหายเราก็จัดเลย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  อันนั้นแหละ เดี๋ยวก็รู้ <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะฮะผมก็พูด เป็นแนวทางเยอะๆไว้นะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ปกป้องลุงพลเลยFC ก็บอกเฮ้ยไม่ปกป้องลุงพลเลย ปกป้องได้นะปกป้องได้นะครับ แต่ การปกป้องอย่าไปสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นถ้าไปสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นเราก็จะตกเป็นจำเลย ไปในไม่ช้า อายุความมัน3 เดือน อายุความมัน3 เดือนนะครับ อายุความมัน3 เดือน ถ้าไม่ได้แจ้งความนะก็อยู่